สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ พาทัวร์ พาอัปเดตพืชผักสวนครัวสักหน่อยสิ เอาตรงไหนก่อนดี รู้สึกว่า กล้องมีปัญหาระบบกันสั่น โอ้ยนี่ตัดแต่งไปแล้วแล้วก็แตกออกมาใหม่นะเนี่ย ไม่ยอมตัดกิ่งปักชำ ปลูกไว้กินยอดแล้วกันถ้าเกิดเขาไม่ ไม่ติด ลูก ปลูกในเนี่ยปลูกในกระถางเนี่ย เอามาปักชำไว้ มีผักเป็ดญี่ปุ่นด้วย ผักเป็ดญี่ปุ่นก็ตัดปักชำได้ นี่มันม่วง ปลูกไม่เคยได้กินหัวหรอก เอายอดเอาใบไปผัดกินผัดไฟแดงกิน อร่อยดีนะใครที่ยังไม่เคยกินผัดพวกใบมันยอดมันม่วงเนี่ยลองดู ผัดรวมกับผักบุ้งจีนเนี่ย เพิ่งจะเก็บไป โอ้ยกระเจี๊ยบก็โตดี กระเจี๊ยบในร่องปูนก็โอเค ใช้ได้ โอ้ยมา ดู อัญชันพี่ติ๊ด แน่อัญชันสีขาวของพี่ติ๊ด แต่เก็บไปกินกับน้ำพริกอร่อยนะเนี่ย เนี่ย ตัดกิ่งปักชำก็ได้เนี่ยเอาไปตัดเลยอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย ตัดแล้วจิ้มเลย จิ้มลงดินเลย เนี่ยจิ้มมันเลยก็จะติดแบบนี้แหละ เนี่ยอัญชันสีขาวพี่ติ๊ดเนี่ย เห็นป่ะเดี๋ยวให้ดู เนี่ย ตัดปักชำเลยนี่ อุ้ย อุ้ย เห็นไหมนี่คือรากเขานะ เนี่ย ตัดปักชำก็ติดนะกิ่ง เนี่ย กิ่งพวกอัญชันซ้อนอัญชันม่วง ตัดปักชำได้หมด ถอนได้เพราะว่าเรามีเยอะ เดี๋ยวเขาจะเป็นเมล็ดพันธุ์ละ เป็นเมล็ดพันธุ์ไปแล้วของพี่ติ๊ดพี่สุปราณีวันรักกากิจนะจ๊ะ อันนี้ก็เอาหน่นเอานี่มาจิ้มมาปักมาทิ่มไว้ เห็นอะไรป่ะ อันนี้เราไปเอา เอ่อ กิ่งชะอมมา ปักมาจิ้มไว้ เห็นกิ่งชะอมก็แตกไหม ไหม เดี๋ยว นี่ อันนี้เออที่เขียวๆเนี่ยแตก อันนี้ไม่ใช่อันนี้ออก เนี่ยเอากิ่งชะอมอ่ะต้องเป็นกิ่งแบบนี้นะ เนี่ย เนี่ยกิ่งแบบนี้ กิ่งเขียวๆไม่ติดไม่ค่อยติด เนี่ย ไหนวะฮะ นี่ก็แตกแตก นี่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  ไม่ซูมล่ะ เกลียดเกลียด โทรศัพท์นี่ โอ้ยตายแล้ว โทษทีปิดก่อน ปิดปั๊มลืม นี่เอาผักบุ้งมาจิ้มไว้ด้วยผักบุ้งนา เอามาจิ้มจิ้มขยายไว้กระชงกระชายเห็นปะแตกหนอแล้ว กระชายมาหมองนี่แต่หมองนี่เอานู่นเอานี่มาจิ้มไว้เยอะแยะแล้วแป๊บเป็นลม นี่ เอาผักบุ้งมาจิ้มจิ้มไว้ เห็นไหม ขยายขยายไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ เอ่อกิ่งของมะเขือพวง เอามาปักมาทิ่มไว้ ส่วนนี่สาบเสืออยากให้ทุกคนปลูก เพราะว่าเอาไว้ไล่แมลง สรรพคุณห้ามเลือดดีนะ ใครมีแบบแผลบาดเอามาขยี้ขยี้แล้วโปะเลย ในงานวิจัยเขามีสารอะไรไม่รู้ที่ทำให้เลือดแข็งตัว อืม นี่แป้นดอกพิเศษ นี่หนานเฉาเว่ยทำเนี่ยลดน้ำตาลในเลือดได้ดี กินวันละยอดเนี่ย กินไปกินวันละยอด ส่วนมากเราเอาไปทำน้ำหมักไล่แมลง เอาไปใส่เนี่ยตามต้นไม้พืชต้นไหนก็แล้วแต่ที่มีพวกแมลงหวี่ขาวอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยเอาไปหมกใส่กระถางเลย สมมตินี่ เนี่ยใส่แบบเนี้ยใส่ไปในกระถางให้เขาย่อยสลายอ่ะเดี๋ยวเขาก็มีสาร ช่วยไล่แมลง พวกพืชผักขมๆอ่ะ หวัดดีจ้า ทักทายพี่หนุ่ยเพื่อนบ้านกัน ที่น่ารักของเรา ทำกับข้าวเรากินทุกวัน นี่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  รากออกยังจ้า ตอนนี้ทั้งหมดห้ากิ่งไง เดี๋ยว นี่ มะกอกฝรั่ง กระเจี๊ยบในร่องปูน ก็ โตเบียดน่าสงสารนะ เอาเม็ดมาหยอดหยอดไว้ในร่องเนี่ย ดูดิ นะ เดี๋ยวจะเก็บเมล็ดพันธุ์แล้วเนี่ย เดี๋ยวปล่อยให้เขาแก่เก็บเมล็ดพันธุ์แล้ว นี่ก็เอาเม็ดมาหยอดไว้ กินได้แล้วมีเพลี้ยแล้วเห็นไหมมีเพลี้ยเห็นเพลี้ยไหม มีเพลี้ยมาแล้วนะ เนี่ยถ้าใครไม่มีน้ำหมักเหมือนเรานะใช้อะไรหรือเปล่า ใช้น้ำสบู่อะ ใช้น้ำสบู่อะ เออล้างมือด้วยน้ำสบู่เสร็จเอาน้ำสบู่อะไรมาฉีดมาพ่น ตายเลย เข้าใจปะ น้ำล้างจานไอ้น้ำยาล้างจานก็ได้ หยดไปสักหนึ่งช้อนชาใส่ฟอกกี้ ฉีดพ่น เนี่ยหม่อนหม่อนเออว่าจะเอาหม่อนไปตาก ไปตากไปตากแดด ทำชาม ใบหม่อน ชอบมากเลยอ่ะ เขามีสรรพคุณช่วย ระงับประสาทซึ่งเหมาะกับเรามาก <laughs> ว้าย อ่ามอบเลยขอตาที่แอดนครพนมช่องเดโชสุอินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องน้องหนวดนะจ๊ะเดโชสุอินแล้วก็ไปตามดูที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนคือน้องหนวดเขาทำเยอะละ เขาทำหลายอย่างเขาปลูกหลายอย่างแล้วนะ แต่ช่วงนี้น่าจะงานเยอะ ดูแล ต้นมงต้นไม้กันไปนะทุกคนนะ ตามไปที่ช่องเดโชสุอินนะจ๊ะทุกคน นี่ ที่กิ่งปักชำนะมะยม นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวเราก็จะ ทำคลิปให้ดู หรือให้ดูว่าเขามีราก กิ่งมะยมปักชำ เนี่ยพวกเนี้ย ติด ติดแล้ว ถ้าแตกออกมาแบบประมาณนี้แตกแล้ว เอามาหลายๆกิ่งหน่อยนะตัดตัดมาทิ่มๆ กิ่งไหนเน่าไปก็ไม่เป็นไรบางทีเรา คือเราไม่สามารถจะบอกได้ว่ากิ่งไหนที่จะคัดมาแล้วก็ติดทุกกิ่ง บางทีกิ่งสมบูรณ์ดีนะเหมือนกันเป๊ะเลยเอามาปักห้ากิ่งอ่ะเน่าสามกิ่งก็มี เพราะฉะนั้นเราก็ไม่มีโอกาสรู้ว่า เอ่อ กิ่งไหนสมบูรณ์ ก็มันสมบูรณ์หมดเลยอ่ะดูด้วยตาเปล่าอ่ะใช่ป่ะ มันสมบูรณ์หมดเลยอ่ะตัดมาสี่กิ่ง ห้ากิ่งอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย เน่าไป เห็นป่ะ อย่างเงี้ย เออตัดมาเหมือนกันเนี่ยดูความสมบูรณ์นี่ เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเน่าไปเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นป่ะ นี่ นี่อย่างเงี้ยเน่า เห็นป่ะ ตัดมาเหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะก็เลยบอกไม่ได้ว่าเลือกยังไงวิธีเลือกกิ่งยังไง บอกไม่ได้จริงๆนี่ก็กิ่งที่ปักชำโตดีละ อืม แม่บีปลูกผักของพี่ต้อม นี่เดี๋ยวจะเอาไปโรยๆไว้ อยากจะย้ายเหมือนกันนะเนี่ย ย้ายเอาไปลง ที่มีพื้นดินน่ะ น้องบีจะได้ขยายเอ้ยหอมแย้น้องบี ไปดูที่ช่องแม่บีปลูกผักแล้วก็ช่องเอ่อแม่บีครัวอาหารใต้ด้วยจ้าทุกคน ปลูกผักงามงามไปดูเหอะ งามมาก ปลูกแบบอินทรีย์ปลูกแบบง่ายๆ สบายๆอันนี้แมงลักเดี๋ยวรอให้ แก่ๆก็จะเก็บเมล็ดพันธุ์ไป โรยไว้หลังบ้านนะ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มแก่เฒ่าชราละแมงลัก ปลูกได้ต้องขยายเป็นนะทุกคน ดูยี่หร่าในงามไหมเห็นไหมยี่หร่า เนี่ยเด็ดมาเนี่ยเด็ดแค่เนี้ยเนี่ยเห็นไหมแล้วก็ไปจิ้มลงดิน นี่ ขยายพันธุ์ด้วยยอด ยี่หร่า ต้นนี้ที่เห็นก็คือขยายพันธุ์ด้วยยอดทั้งนั้น นี่ ยอดพวกนี้เอาไปจิ้มลงดินเดี๋ยวทำให้ดู ทำตอนเย็นๆนะ อย่าทำตอนเช้าไม่งั้นโดนแดดเผาตายหมด จิ้มไว้กดดินให้แน่น จิ้มไว้กดดินให้แน่น อ่ะจิ้มจิ้มกดดินกดดินให้แน่นอย่าให้อากาศเข้าเนี่ยแบบเนี้ย แบบเนี้ยเห็นป่ะ เนี่ย ทำให้ดูเฉยๆนะ ถ้าใคร ไม่มี เอ่อ ต้องหาแก้วมาครอบอ่ะเออ ถ้าใครไม่มีพื้นที่ ในร่มก็หาแก้วมาครอบไว้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปหาแก้วมาก่อน งามดีไหมงามดีไหมจ๊ะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูก่อน นี่ เนี่ย เอาแก้วมาครอบไว้ อย่างเงี้ย เอาใบออกไปก็ได้ เด็ดใบออกบ้าง กันคายน้ำ เอา เอาไว้เงี้ย ครอบครอบไว้ อย่างเงี้ยก็ได้เห็นไหม เดี๋ยวเขาก็ติดเดี๋ยวเขาก็งอก มันเอายอดไปกินเอาไปผัดอร่อยอร่อย ใบก็ผัดน้ำมันหอยอร่อยมากเลยนะ ใบมันอ่ะมันม่วงอ่ะ เดี๋ยวจะต้องมาตัดยี่รงยี่ราไปขยายพันธุ์ต่อละ พริกพริกพริกโอ้เดี๋ยวต้องมาเก็บ แช่ช่องฟรีซไว้ส่วนมากเราจะเก็บพริกแช่ช่องฟรีซไว้นะ พริกต้นนี้ก็พวกเมล็ดพันธุ์ มาจากที่เราซื้อพริกแห้งมาจากตลาดพริกแห้งเม็ดใหญ่เม็ดเล็กอะไรที่เราซื้อจากตลาดเอามาเลยโรยไว้เดี๋ยวมันก็ขึ้น เมล็ดพันธุ์ไหนไม่ต้องไปแช่น้ำไม่ต้องไปบ่มไม่ต้องไปอะไรใดๆทั้งสิ้น ขอให้ดินไม่เป็นกรดเป็นด่างก็พอแล้ว โรยไว้รดน้ำเช้าเย็นเข้าได้ความชื้นเมล็ดพันธุ์ไหนสมบูรณ์เขาก็งอก นี่ได้เยอะๆละเดี๋ยวเราก็จะทยอยเก็บ เมล็ดพันธุ์กระเจี๊ยบพันธุ์ดก เดี๋ยวเราจะต้องรอให้เขาโดนแดดแห้งๆก่อน ช่วงนี้ มันฝนตกบ่อยๆ อืมจ้ะ ปลูกในนี้แหละเอาเม็ดมาหยอดหยอดไว้ มาหยอดไว้ในช่องว่างระหว่าง เนี่ย เดี๋ยว ระหว่างวงบ่อปูนเนี่ยเรารื้อนั่นไปละ เดี๋ยวเราก็จะเอาเนี่ยเดี๋ยวเอาข้าวโพดลงเดี๋ยว ข้าวโพดของน้องยานะ ข้าวโพดอะไรทำไมสีซีดๆข้าวโพดม่วงอะไรสักอย่าง เออข้าวโพดม่วงเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอามาลงหม่องเนี้ยเรารื้อนั่นออก รื้อ รื้อ อะไร แตงไทยออก แตงไทยโดน หนูขโมย แทะลูกไปหมดเลย ไม่ได้กินอ่ะบอกตรงแต่รื้อออกดีกว่า ไม่ค่อยอยากปลูกที่มันเลื้อยๆด้วยเพราะว่า มันคลุม ใบคลุมพืชผัก ของเรา งามดีไหมกระเจี๊ยบที่ อยู่ในวงบก ไม่ใช่อยู่ในวงมันอยู่ในซอกๆนี่แหละ เอากระเจี๊ยบ อะไรเม็ดพันธุ์อะไรมาหยอดหยอดไว้ในหม่องนี้ก็ได้นะ จะได้เก็บคะน้าได้โรเคลกินละรอ รอสักแป๊บ เดี๋ยวเราจะได้เก็บคะน้าไม่มีที่ไงโหแบบ พวกคะน้าเดโรเคลชอบแดดด้วยไง มะกรูดเพาะจากเมล็ดก็โตดีนะ มะกรูดนี่ไปซื้อจากตลาดแก่ๆมาเอาเม็ดมาฝัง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 ไว้เดี๋ยวเราก็ได้หลายเม็ด เม็ดไหนสมบูรณ์เดี๋ยวขึ้นมาเอง ไม่ต้องไปทำอะไรเลยเนี่ยให้เข้าใจพวก ธรรมชาติของพืชผักต่างๆเมล็ดพันธุ์อันไหนสมบูรณ์เดี๋ยวงอกมาเอง เนี่ยอย่างเงี้ยลงลงข้าวโพดหวานไว้เห็นป่ะ บางต้นก็ไม่ขึ้น เนี่ยลงไว้พร้อมกันนี่แหละไอ้ต้นนี้ต้นเล็กเห็นป่ะส่วนนี้สองต้นเนี้ยโตแล้วก็ติด นั่นแหละ มีเกสรละ เริ่มติดดอกแล้ว ข้าวโพดหวานเฮียเหลิม ถึงที่บอกเมล็ดพันธุ์ จะบอกว่าปลูกแล้วงอกร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นไปไม่ได้อะ ถ้างอกร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย เขาคัดเมล็ดพันธุ์ทำเกษตรส่งออก นั่นน่ะ เมล็ดพันธุ์ของเขาอ่ะที่ส่งออก ทำเพื่อการส่งออก เขาคัดเมล็ดพันธุ์มาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเก็บ เอาไป นี่ฝักใหญ่ดี อันนี้เดี๋ยวเอาไปกินกับน้ำพริก อ่อนๆนี่อะไรอะไรกระจงกระเจี๊ยบนี่ ให้มีเก็บทุกวันเลยเนี่ยกระเจี๊ยบเนี่ย มีให้เก็บทุกวันเลย ปลูกอยู่ในซอกเนี่ย เนี่ยอยู่ในอยู่ในซอกๆเนี่ย เนี่ย โตดีเหมือนกันมะกรูด มะกรูดเพาะจากเมล็ดอันนี้เริ่มติดดอกแล้วมะเขือม่วง ฮะมะเขือม่วง เริ่มติดดอกแล้ว ตอนนี้ตัวดีจะลองชิมหน่อย เก็บไปผัดก็ดีมั้ง อันนี้ เพิ่งจะเห็นน่ะ ข้าวโพดต้นนี้เนี่ย ลำต้นอวบดีนะข้าวโพด ข้าวโพดหวาน อู้คุณหน่อยนี่โตดีนะคุณหน่อยเนี่ยเนียวหูเสือคุณหน่อยเนี่ย นะ โตดีจริงๆ เดี๋ยวก็ได้ขยายแล้วเนี่ยคุณหน่อยเนี่ย ตัดตัดตัดแล้วไปขยายขยายได้อีกเยอะเลยนะเนี่ย ตัดเนี่ยอย่างเงี้ยโตละโตละ เนี่ยโตละ เดี๋ยวขยายอีกขยายเรื่อยๆกวางตุ้ง สาระแหน่ โหระพา นี่ต้นอะไรไม่รู้งามดีนะ ดูแล้วเป็นพืชอวบน้ำ นี่ เขาเป็นพืชอวบน้ำแต่เราก็ไม่รู้ว่าต้นอะไร ใครรู้บอกด้วย ส่วนมากจะรู้จักพืชที่มันกินได้อะ พืชเกี่ยวกับสมุนไพร ไม่ค่อยจะรู้ อันนี้เป็นผักกาดหินนะเนี่ย ที่กินแล้วมันจะฉุนๆเหมือนว่าไอเรากินพวกมัสตาร์ด ใช่ป่ะวาซาบิขึ้นจมูกเลย เนี่ย กินกินแล้วแบบโอ้โห ฉุนขึ้นจมูกเลย สะระแหน่ก็ เด็ดยอดไปปักชำ นู่นนี่นี่นั่น เนี่ยเอามาปลูกปลูกไว้ อันนี้โตในนี้ ไอ้โตในซอกเนี่ย กระเจี๊ยบ เห็นป่ะ โตในซอกเนี่ย ดูดิ เอาเม็ดมาหยอดหยอดไว้ในซอกน่ะ ในช่องเนี่ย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  ในรูเนี่ย หยอดไว้หลายเม็ดหน่อยเผื่อเขาไม่ขึ้น อันนี้แววแววดีมากเลยนะ มีแววว่า จะได้อีกหลายต้นนะ พุทรานมสด ตัดกิ่งปักชำ อันนี้เป็น เป็น ถั่วฝักยาวที่เราเอากิ่งมาปักชำ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะถั่วฝักยาวตัดกิ่งตัดยอดมาปักชำได้เนี่ย เนี่ย เลื้อยมาเนี่ยแหละ เรามี พุทรานมสดที่ตัดกิ่งปักชำแล้วติด อุ้ยตายแล้วมีดอกด้วย อุ้ยตายมีดอก เดี๋ยวก็ร่วงหมดแหละ นี่ นี่พุทรานมสด เนียมหูเสือคุณหน่อยก็เอามา ปักจิ้มจิ้มไว้ ส่วนนี้มันปูไม่ต้องห่วงติดง่าย ตัดกิ่งมาทิ่มทิ่มก็ติด โอ้ย peanut butter น้องหนวดไหนดูสิ peanut butter อึบ อึบโอ้โห เยอะเลย ติดดอกอีกเยอะ ติดดอกติดลูก เยอะ เดี๋ยวเราว่าจะลองตัดกิ่งนี้ไปลงดินดูสิ เนี่ย ทั้งกิ่งเลยเดี๋ยวจะเอาลองลองดูนี่ เดี๋ยวจะลองดู ตัดกิ่งปักชำติดนะ peanut butter เนี่ยเห็นป่ะเนี่ย เนี่ย อันนี้ใช่ peanut butter ป่ะเนี่ยเนี่ย peanut butter เนี่ยตัดกิ่งมาทิ่ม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 ไว้อันไหนไม่ติดไม่เป็นไร อันนี้ก็น่าจะติดแล้วเนี่ยกิ่ง peanut butter เนี่ยหรือต้นเนยถั่วของน้องหนวด นี่เอาดินเอาตัดกิ่งอะไรมาห่มห่มคุมคุม ให้น้องหนวดแล้วเนี่ย ต้นใหญ่นะลำต้นเขาใหญ่นะเห็นไหม เนี่ยน่าจะรากลงดิน ตัดกิ่งปักชำได้ ตอนกิ่งเพาะจากเมล็ดได้ ขยายพันธุ์ไปได้เรื่อยๆไม่รู้จบแม้แต่ยอดอ่อนๆนี่ ยอดเขาก็สามารถปักชำได้เช่นกันเนี่ยยอดแบบนี้นี่นี่นี่ยอดแบบนี้นะ เนี่ยเนี่ยอ่อนๆนี้นะนี่เห็นป่ะ เด็ดอย่างเงี้ยเนี่ยยอดอ่อนๆเงี้ยเนี่ยจิ้มลงดินเลย จิ้มตรงไหนดี ต้องจิ้มตอนเย็นๆนะจ๊ะ ขอไอ้นี่โดนหงโดนหอย จิ้มแบบนี้นะ เดี๋ยวกัน อ่ะ จิ้ม ฝากไว้ก่อน นี่ นี่ยอด peanut butter ของน้องหนวด คอยดูนะ คอยดูคอยดู กระชายเอามาจิ้มจิ้มไว้ ขยายไป แตกหน่ออะไรเงี้ยเยอะละ เห็นหน่อเขาไหม ฮะ แตกหน่อเนี่ยแตกหน่อมาเต็มไปหมดเลย เห็นไหมกระกระชาย ดูดิ เห็นไหมกระชาย อันนี้ไม่ใช่อันนี้หญ้าเอาออก หมกปุ๋ย หมกปุ๋ยแบบนี้รากเขา ไม่ โดนดินเดี๋ยวก็ตาย นี่นี่ เห็นไหม เดี๋ยวจะบอกว่า อันนี้คือ นี่คือ มะเฟืองเปรี้ยวนะ มะเฟืองเปรี้ยวนะจ๊ะ ตัดกิ่งมาทิ่มไว้นะ เอาหลายๆขนาดเลยนะ เพราะเราไม่รู้ว่ากิ่งไหนที่มันจะติดไม่ติด แต่มีแววว่าติดหลายกิ่งอยู่ นี่คือมะเฟืองเปรี้ยว ตัดกิ่งปักชำก็ติดอ่ะ มีการแตกยอดด้วย เออ นี่ เฟืองเปรี้ยวแตกยอดแตกยอด กิ่งเนี้ยกิ่งเนี้ยเดี๋ยวเขาจะแตกยอดเราเริ่มเห็นนะฮะ เราอยากได้โทรศัพท์ ค่ายมือถือค่ายมือถือฟังหน่อยฟังหน่อย ค่ายมือถือ เราอยากได้ โทรศัพท์ที่มีระบบ กันสั่นขั้นเทพ ราคาไม่แรง นะจ๊ะ แล้วที่สำคัญ จิ้มไปตรงไหนซูมตรงนั้น ทำออกมาเลย แบบจิ้มไปตรงไหนก็ซูมตรงนั้น นะจ๊ะ ทุกคน ได้ยินไหมจ๊ะค่ายมือถือ เดี๋ยวจะมาทยอยหาเก็บ เก็บมะนาวแป้นดอกพิเศษไปกินนะ ปลูกได้ต้องขยายเป็นนะจ๊ะทุกคนโหผักเป็ดงามเดี๋ยวจะได้ เก็บเอาไปทำต้มจงต้มจืดใส่หมูสับและผักเป็ดญี่ปุ่นนี่ตัดกิ่งปักชำก็ติดง่ายๆ พยายามหาปลูกพืชผักที่มันตัดกิ่งปักชำติดง่ายๆอ่ะเราจะมีกินตลอดเลยรู้ป่ะ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะ ช่องนี้เป็นช่องอัปเดตผักสวนครัว จากช่องต้อม ปลูกผักสวนครัว Garden Plants เขียวสดงดงาม เห็นแล้วสดชื่น พาทัวร์พาทัวร์ ชมกันไปเพลินๆนะจ๊ะ แค่นี้นะ